สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรร้าน หนึ่งศูนย์เก้า ณ ศูนย์การค้าดิโอลด์สยามพลาซ่า เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นร้านในพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บนเลขที่ เอส หนึ่งศูนย์เก้า ทับสอง ทับเจ็ดหก อันเป็นที่มาของชื่อร้าน หนึ่งศูนย์เก้า เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าจากร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และร้านจิตรลดา ให้เข้าถึงกลุ่มบุคคลต่างๆได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงร่วมจำหน่ายด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสว่า ควรผลิตตุ๊กตาโขน รูปหนุมาน อันเป็นสินค้าที่ระลึกภายในร้าน ให้ครบทั้งวานร สิบแปด มงกุฎ และผลิตตุ๊กตารูปยักษ์ อันเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในวรรณคดีรามเกียรติ์มาจำหน่ายเพิ่ม เพื่อให้ร้านมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้น ทั้งยังเป็นของขวัญและของฝากในเทศกาลสำคัญได้เป็นอย่างดี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาเฉลิมกรุง เพื่อทอดพระเนตรการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมาน ด้วยมีพระราชปณิธานในการอนุรักษ์การแสดงโขน ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา